สวัสดีค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะ สาวอุดรเมียฝรั่ง NSP Channel พี่น้องคะ มื้อนี้พี่นี่ได้มาโชว์หน้าใหม่ สวยๆ ตึงๆ เนาะค่ะเนาะ ตึงๆ เลยค่ะ FC ค่ะ มื้อนี้พี่นี่สิได้มารีวิวในการเฮ็ดต้มยำที่พี่นีทำกับข้าวที่สวิตเซอร์แลนด์มาเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือต้มยำแบบทันสมัยเด้อค่ะ เฮ็ดจั่งใดแน่เนาะค่ะเนาะ พี่นี่ก็เอาหม้อตั้งไว้แล้วค่ะ เอาหม้อตั้งไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ มาดูกันว่าทำยังไง นี่หม้อของพี่นี่เนาะค่ะเนาะ กำลังเดือดแล้วค่ะนี่ หม้อกำลังเดือดแล้วเนาะค่ะเนาะ เห็นหุงบ่ค่ะ เห็นหุงบ่ค่ะ พี่นี่ใส่กระโปรงคือแม่ม่านบ่ค่ะ FC ค่ะ เหมือนแม่ลูกอ่อนบ่ คือแม่ลูกอ่อนไหมคะ กำลังเดือดเลยนะคะ FC ค่ะ แล้วพี่นีก็จะใส่ตะไคร้เนาะค่ะเนาะ ใส่ตะไคร้ค่ะ FC ค่ะ ตะไคร้ ข่า หอมแขกค่ะ FC ค่ะ หอมแขก ใบตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดค่ะ FC ค่ะ ใบมะกรูดเนาะ เอา แล้วก็คนอร์ คนอร์ค่ะ คนอร์ แล้วก็ต้มยำ ต้มยำพี่นี่ใส่สอง ข่าเอาลงเลยค่ะ ทันทีเลยเนาะค่ะเนาะ FC ค่ะ เอา ใส่ลงไป กะต้มให้มันเขียวๆ จักหน่อย เพราะว่าแฟนพี่นี่เพิ่นมักแบบ อันนี้เอาไว้ถ้าใส่ทีหลังนี่ อันนี้ไว้ใส่ทีหลัง ทำแบบเข้มข้นเนาะค่ะเนาะ ทำแบบเข้มข้น พี่นี่ก็หุงข้าวแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกเนี่ย น้ำมะขามเปียก เปรี้ยวบ่ค่ะ เปรี้ยวได้น่าดูทีเดียว พี่นี่กะใส่ซะก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสิเปรี้ยวส่ำใด จั่งค่อยว่ากันใหม่เนาะค่ะเนาะ เอาโตมันใส่เลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็พี่นี้ก็จะใส่น้ำซีอิ๊วขาวค่ะ เอาใส่เพื่อปานนั้นเนาะค่ะ บ่ต้องมากมาย เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนว่าเขาสิออกมาในรสชาติแบบใด เขาจะออกมาในรสชาติแบบที่เราชอบไหมเนาะ เขาต้องปรุงซะก่อนเด้อค่ะ ปรุงก่อน ปรุงเรียบร้อยซะก่อน เอาชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ โอ้ เปรี้ยวนิดหน่อยอยู่นะคะ เปรี้ยวได้ที่เลย เปรี้ยวได้ที่อยู่ แล้วก็เฮาก็ใส่ ทีนี้สิใส่ เห็นบ่คะ น้ำพริกเผา 1 ช้อนชาเด้อค่ะ กับน้ำมันมาแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เอาน้ำมันมาใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ให้มันรสชาติแบบสีแบบเข้มข้น แบบพี่นี่เฮ็ดมาแต่ไปทำจากสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ แล้วก็รสดีเฮาอยากใส่เฮาก็ใส่ บ่ใส่ก็บ่เป็นหยัง พี่นี่ใส่แค่นี้ค่ะ รสดีใส่แค่นี้นะ ใส่นิดเดียว เพราะว่ามันมีผักคะนอคะแนแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็รสชาติเข้มข้นเด้ค่ะ FC ค่ะ พี่นี่เฮ็ดเข้มข้นเด้ บัดนี้ถ้ามันได้ที่ปุ๊บ เฮาก็ใส่ปลาเลย เฮาเฮ็ดต้มยำก่อน เฮาจั่งเฮ็ดปลาสามรส มันยังไม่ได้ความเค็มเนาะ ก็อย่าเฮ็ดเข้มเกินไปเด้อค่ะ เฮ็ดเข้มเกินไปบ่ได้เด้ มันสิแก้บ่ได้เด้อค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ได้แล้ว รสชาติพอดีแล้ว ทีนี้ก็ใส่ปลาเลยค่ะ ใส่ปลาทันทีเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าคนเด้ เฮาก็เอาจุ่มๆ ลงจักหน่อย เอา เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาได้ทันทีเนาะค่ะเนาะ FC ค่ะ ปิดฝาได้ทันที ปึ๊บ เอา ฝามันได้ไหมนี่ ได้อยู่เนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเฮาก็จั่งค่อยใส่อันนี้ให้มันแล้วเรียบร้อย เฮาก็ใส่นี่เลยก็พอดีเนาะค่ะเนาะ ว่ารสชาติมันพอดีบ่ พอปลาสุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ปลาสุกแล้วทันที พี่นี่ก็เอาใส่เครื่องหอมกับใบผักชีฝรั่ง แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็จบนะคะ FC ค่ะ จบแล้วค่ะ จบแล้ว เสร็จเรียบร้อย ชิมพอดีเลยค่ะ FC ค่ะ ค่ะ พี่นี่สาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ต้มยำนะคะ ต้มยำปลานิลเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไอ้นั่นต่อ ปลาสามรสต่อ แต่ว่าพี่นีทำคนละคลิปเนาะค่ะเนาะ FC ค่ะ ค่ะ พี่นีสาวอุดรคนโก้ก็สิได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ คลิปละคำค่ะ ปลาภาษาฝรั่งเศสว่า poisson ค่ะ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ